สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอใส่อนุญาตใส่มือเดียวเด้อจ้ะ หัวนกนาก็ยังหยองอยู่เนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้า วันนี้วันหยุด ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เนาะค่ะเนาะ ก็ย่างมาเบิ่งสวน ข้างหลังนกนานี่เป็นผักหวานป่าเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะนกนาบ่ได้ถ่ายคลิปแบบทางนอนโดนล่ะ จักเบิ่งกล้องหม้องใดเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง สำบายดีบ่ เดี๋ยวนกนาสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสวนว่านกนาปลูกอิหยังแหน่ ช่วงหน้าแล้งหน้า หน้าหนาวนี่ หน้า หน้าหนาวมันก็นิดเดียวเองเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิเบิดไปล่ะ จักหน่อยก็หน้า หน้าแล้งเข้ามานี่ผักก็เริ่มขี้หายเด้อค่ะพี่น้อง นกนาสิพาไปเบิ่งสวนเนาะค่ะเนาะ ก็ขึ้น นกนาก็ขึ้นประเด็นว่า อั่น ก็มีหลายคนเพิ่นถามอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่าเจ้าเป็นพี่น้อง อั่น พี่น้องลุงเคนบ่ จะเป็นเอื้อยลุงเคนบ่ อั่น จะเห็นข่าวน้องบิ๊กน้องแพรวบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะเนาะค่ะเนาะ นกนาก็เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เป็นส่ำว่าญาติพี่น้องกันห่างๆ แต่ว่าด้วยความว่ามนุษย์เพิ่นก็เป็น เป็น เป็นดารา เป็นโซเชียลเนาะค่ะเนาะ เป็นโลกโซเชียล ถ้าว่าบ้านเฮาก็ได้ เดี๋ยวนกนาสิกลับกล้องไปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่านกนาปลูกอิหยังแหน่ ก็คุยไปนำเนาะจ้ะเนาะ ในแบบว่าเฮาบ่ได้พ้อกันโดน เบิ่งติล่ะนกนาเบิ่งกล้องนำนี่ <laughs> เดี๋ยวนกนากลับกล้องกันจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักเคลจ้ะพี่น้อง ราชินีของผักนกนาปลูกเนาะค่ะ กำลังงามอัวๆแล้วไว้ถ้าปั่นนี่นี่ ไว้ถ้าปั่นกินนกนาก็มาเด็ดยามมื้อเช้านี่ล่ะจ้า ผู้ใดอั่นสนใจเมล็ดมันมันเนาะค่ะเนาะ นกนาเอา เอา เอาเมล็ดเพิ่นเองไว้เอง ซื้อมาแล้วมาจากเฟซน่ะนะคะ ก็บ่ขึ้นพี่น้อง อันนี้นกนาเพาะเอง เอาเมล็ดมันเอง ไผสนใจก็ทักได้เด้อจ้าเด้อ เป็นกันเองทักมาเลย ทางเพจนกนา ไอ้นกนาพาแซ่บ หรือบ่ก็ทักมาทางนี้ก็ได้ค่ะ นกนา ทักเข้ามาเลย นกนาสิ สิทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะพี่น้อง อันนี้ได้ อ่า คะน้าใบหยักเนาะค่ะเนาะ อันนี้เคี่ยวไดโนเสาร์เอาไว้ถ้าปั่น ผู้ใดรู้ประโยชน์มันก็เข้าไปเสิร์ชเบิ่งเด้อค่ะ นี่ผักปั่นทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง นกนาก็ปั่นกินก่อนนะคะ มันเป็นมีวิตามินซี มีโปรตีน มีเอนไซม์ มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เด้อค่ะพี่น้องนี่ นกนาบ่ได้ใส่สารเคมีจักเม็ด ใส่เฮ็ดปุ๋ยไข่ ฮอร์โมนไข่ เปลือกไข่ น้ำหมักหัวปลาเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง นกนาปลูกเป็นรุ่นๆเลย ปลูกหลายเติบอยู่จ้า แต่ว่าหน้าฝนนี่ก็ปลูกบ่ได้ล่ะ สิได้ใส่กระถางเนาะค่ะเนาะ ผักพวกมันนี่เพิ่นอยู่ได้หลายปีเด้ ต้นเพิ่นเพียงแอวพู้นค่ะพี่น้อง เมตรสองเมตรพู้น พู้นต้นใหญ่เพิ่นพู้นพู้น นกนาก็ปลูกไป จักหน่อยก็สิเฮ็ดโรงเรือนทางหน้าพู้นล่ะค่ะ ที่นกนาเว้าไว้นั่นล่ะ เคยเห็นในคลิปหลายๆน่ะไปเบิ่งเด้อนกนาปลูกใส่กระถางไว้ถ้ากินเนาะค่ะ ปั่นกินยามมื้อเช้า ลำไส้เรานี่เจ็ดเมตร ถ้ากินผักก่อนนี่มันสิมีประโยชน์แรงเนาะค่ะเนาะ มันสิย่อย ลำ ลำไส้เราเจ็ดเมตรนี่ สองสามเมตรแรกมันสิย่อยอาหารดี ย่อยของมีประโยชน์ กินผักให้เป็นยานี่กินผักสดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บัดเราก็สิมาเว้าอันเรื่องต่อเนาะ อั่น นกนาก็เห็นหมู่ก็ถาม มื้อเพิ่นเกิดเรื่องนั้นไปโลตัสนั้นมีแต่คนเบิ่งน้องบิ๊กกับน้องแพรว ก็เลยเพิ่นเป็นหยังกันน้อจ้า เพิ่นว่า อั่น เจ้าบ่รู้ซั้นบ่ว่าเพิ่นอั่น อันนี้กัน เพิ่นว่า นกนาก็เลยเบิ่ง โอ้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เนาะค่ะเนาะ นกนาก็เห็น เห็นหลายหลายช่องเพิ่นเกาะกระแสเนาะค่ะ เราสิว่าเกาะกระแสก็ได้ก็คือ ประมาณว่า คือโจมตีผู้ใดผู้หนึ่งซี้นะค่ะพี่น้อง ในฐานะที่บ่แม่นว่าญาติพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ที่นกนาก็ใกล้ชิดเพิ่นเป็นพี่สาวน้องเคนจั่งซี้นะค่ะ ก็เป็น อ่า น้องเคน ป้าเคนลุงแจ๋ว อ่า ลุง ลุงเคนป้าแจ๋วอะเนาะค่ะพี่น้อง นกนาก็มีความรู้สึกว่าคนเราอะเนาะมันก็ผิดพลาดกันได้ เราก็บ่รู้รายละเอียดว่ามันผิดพลาดปานใดเนาะค่ะเนาะ มันเป็นเรื่องของคนสองคน แต่ว่าคน คนที่ไปเว้าก็บ่สมควรสิไปใส่ ไป ไปบวกลบคูณหารเพิ่มอีกนะคะ ไปบวกเพิ่มอีก บ่เอิ้นหาร หารก็คือลบออกเนาะ หารก็คือแบ่งออก เราบ่สมควรสิไปเพิ่มอีก เพราะว่าเราบ่รู้ว่าเรื่องในครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งใด เราก็ต้องเป็นกลางไว้เนาะค่ะเนาะ ฟัง ฟัง เราก็ฟังได้แต่ฟังหั้นล่ะ เราก็ comment ในสิ่งที่ดีดีให้กำลังใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ความรักนี่มันบ่ได้มีตั้งแต่คนสองคนสิเป็นปัญหาจั่งซั้นเดะพี่น้อง น้อยคนดอกสิมีสิมา perfect นั่นลูกหลายพ่อพันแม่มาอยู่นำกัน นกนานี่อยู่นำคนหลายคนมาคักแหน่เดะค่ะ ใช้ชีวิตกับ กับมนุษย์กับความรู้สึกกับคนนี่หลาย เพราะนกนาเป็นคุณครูเนาะค่ะนี่พ้อเด็กน้อยหลายรูปแบบ ความรู้สึกนึกคิดของเขามันก็เกิดจากครอบครัวของเขานั่นล่ะมานะคะเนาะ ผิดหวังเศร้ามีหลายอย่างในความรัก ความรักบ่ได้มีตั้งแต่ความรัก ความรักชู้สาว ความรักสามีภรรยาเนาะค่ะเนาะ มันมีหลายแบบแรงเดะพี่น้อง อันนี้ไดโนเสาร์งามคัก อันนี้เคลคือกันอีกแปลงหนึ่งตัวใหญ่ใหญ่ พู้นตัวนี้นกนาก็ปลูกเนาะค่ะเนาะ คนเรามันมีหลายรูปแบบเนาะค่ะเนาะ เราสิไปตัดสินว่าเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น เป็นหยังมีลูกมีผัวแล้วคือเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บางเทื่อห้วงเวลามันเฮ็ดให้คนนั้น ความรู้สึกคนเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้เป๊ะอยู่ตลอดเวลา บ่ว่าไผก็ตามแต่ บ่ว่าสิสูงสิต่ำนะคะเนาะ ไผก็ตามแต่ในโลกมนุษย์ใบนี้ มันมีผิดพลาดกันได้นะคะ ถ้าให้อภัยกันได้ก็ให้นะคะ มันบ่ได้ร้ายแรง เราบ่ได้อยู่พอร้อยปี ถ้ามันพอให้อภัยกันให้ก็ให้ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เรานั่นบ่รู้ เราเป็นคนนอก เราบ่รู้จักว่าเพิ่นมัน มันเป็นอิหยังคักแน่จั่งซี้นะค่ะ แต่บางคนนี่ก็ โอ๊ย ใส่ ใส่สีตีไข่ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน ซั่วจั่งซั้นไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เป็นตาหลิโตน ถ้ามันเป็นเราเบิ่งบ้างสิเป็นจั่งใด แฮ่งล้มอยู่ก็แฮ่งมีแต่คนเหยียบจั่งซี้นะค่ะ เกาะกระแสก็เกาะไปได้ แต่ว่าก็อย่าไปทำลายจิตใจมนุษย์หลายเนาะค่ะเนาะ ผู้เจ้าบ่เห็นบ่ว่าเขาฆ่าตัวตายเนาะค่ะเนาะ ชีวิตมันซึมเศร้าเครียดอยู่แล้ว มีคนมาซ้ำอีกแฮ่งนะคะเนาะ เฮาก็สิเป็นฆาตกรโดยที่บ่รู้ตัวนะคะเนาะ สงสาร สิ่งที่สำคัญก็คือลูกคือหลานเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นในครอบครัวนี่สิบ่มีตั้งแต่พ่อแต่แม่เด้ มีลูกนำเนาะค่ะเนาะ เยาวชนเนาะค่ะ ลูกเต้าลูกหลานเฮาก็สงสาร บ่ว่าแต่ลูกหลานบ่แม่นแต่ครอบครัวน้องบิ๊กน้องแพรวเนาะค่ะเนาะ นกนาก็เป็นกำลังใจให้ซุคนที่มีปัญหาในครอบครัว บ่ได้ปฏิเสธได้ว่าอันเจ้าบ่มีซะบ่มี เป็นหยังคนเฮา คนละพ่อละแม่มาอยู่นำกันมันสิบ่ผิดกัน นกนานี่บ่ปฏิเสธเลยสิบ่ผิดนำกันนะคะเนาะ ผิดกันแล้วถ้ามันให้อภัยกันได้ก็ให้ แต่เฮาเป็นคนทางนอกอย่าไปสุมไฟใส่เนาะค่ะเนาะ ต้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจเพิ่น บ่แม่นว่าเจ้าคือชั่วแท้จั่งซั้นจั่งซี้นอกใจ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันนอกส่ำใดไปส่ำใดเนาะค่ะเนาะ คนเฮามันเว้าบวกใส่ได้เฮาบ่เห็นนะคะ ถึงเห็นมันก็บ่แม่นครอบครัวเฮาค่ะพี่น้อง ทำครอบครัวเฮา เพิ่นบอกว่า เอ้า เป็นหยังเจ้าบ่เอาออกโซเชียลซั้นนะ มันก็มีเหตุผลของเขาเนาะค่ะเนาะ คนเราบางครั้งมันไม่มีที่ระบายก็ระบายทางโซเชียล แต่บางคนเขามีวุฒิภาวะเขาก็บ่ได้ออกโซเชียล ก็เหมือนเพิ่นบอกว่าล่ะ ข้อยบ่แม่นดารา ข้อยเว้าไปไผสิเชื่อข้อย อืม ไผสิมาสนใจก็แม่นค่ะ เพิ่นอาจสิมีวิธีทางของเพิ่น เพิ่นอาจสิมีเพื่อน เพิ่นอาจสิคุยทางนี้จั่งซี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ฟังหูไว้หูเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะเนาะ เป็นกำลังใจเพิ่น นกนานี่สงสารเด้ สงสารทั้งน้องบิ๊ก สงสารทั้งน้องแพรวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอาจสิบ่ทันมีประสบการณ์เรื่องจั่งซี้จั่งซี้นะ แต่เวลาพอมาเจอสักหน่อยน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางบอกเพิ่นว่า เฮาก็อย่าเพิ่ง เฮาก็เบิ่งตามกระแสไปเนาะค่ะเนาะ มี มี มีช่อง YouTube YouTube หนึ่งเราเว้า เว้าคักเว้าคักเด้ ซั่วจั่งซี้ก็สิไม่เอาคืนซั่นสิ โอ้ย หนูนาว่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเจ้าเจ้าก็สิดีคักแท้บ่น้อ เพิ่นว่ามันมีคนดีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณมั่นใจได้ยังไงว่าความรักน่ะ ตลอดระยะเวลาเฮาบ่ได้ตายมื้อนี้มื้ออื่น มันเป็นหยังมันสิบ่ผิดกัน มนุษย์อย่าสิมาเว้าค่ะ มันบ่มีดอกค่ะ ที่มันบ่กระทบกระแทกขนาดลิ้นในปากเฮามันยังกัดกันพี่น้อง นกนาสิโตนเนาะค่ะ สิโตนเบิดซุคนนะคะเนาะ รักนะคะเนาะ ให้กำลังใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นมาเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกๆนั่นล่ะค่ะเนาะ น้องนาริตาน้องโตเกียวที่น้องนาเห็นก็น่าฮักน่าฮักพี่น้อง เพิ่นเป็นคนรู้จักความเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีพ่อมีแม่มีป้ามีลุงนะคะ ดูแลดีเนาะค่ะเนาะ อบรมดีเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ นกนาเขาไปเม้นในช่องหลายช่องอยู่เด้ ลางเทื่อนกนาส่วนนกนาก็เว้าอยู่นกนาเป็นคนอดอดอด comment บ่ได้ว่าเจ้าไปเว้าเฮ็ดหยังแบบนั้นจั่งซี้นะเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นถึงจะบ่แม่นพี่น้องนกนาก็ให้กำลังใจนกนาลางเทื่อไป comment บางคลิปจั่งซี้ก็มีคนฮ้ายนกนา นกนาก็ยังเฮ็ดคือเก่าจั่งซี้นะคะพี่น้องก็ให้กำลังใจเพิ่นฝากเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นเฮาเป็นคนนอกเนาะค่ะคำว่าคนนอกก็คือบ่แม่นผัวแม่นเมียเพิ่นนั่นล่ะค่ะเฮาก็บ่รู้ ถึงเขาสิออกมาจั่งใดก็ช่างเฮาก็เบิ่งไปเป็นกำลังแรงใจเป็นกลางเนาะค่ะเนาะเป็นกลางเนาะค่ะเนาะ comment ในความสุภาพนะคะเนาะก็ฮักฮักทั้งสองคนเนาะค่ะเนาะอยู่ในนี่ก็มีแต่ เอฟ ซี เพิ่นเด้อยู่ในในคลิปนกนานี่ ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะมีคนบางคนมันถามนกนาว่าคุณทำเพื่ออะไรก็หารายได้นี่แหละค่ะพี่น้อง หารายได้เสริมเนาะค่ะเนาะคนเฮาก็อยากพบพ้อกับพี่น้องนำนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็อัปเดตอัปเดตสวนนกนาไผสนใจเมล็ดพันธุ์ของพวกเคลตระกูลเคลนี่ก็ทักนกนามาได้นกนาเอาต้นพันธุ์เพิ่นไว้อยู่ค่ะเอาเมล็ดไว้เนาะค่ะเนาะสนใจก็ติดต่อนี่นกนาเห็นบ่นกนาเริ่มจะเอาเมล็ดพันธุ์เพิ่นไว้ค่ะขึ้นบ่ซุต้นนกนาเพาะเองนะคะในซุมมื้อนี้เพาะใส่ถาดดินพีชมอสนี่ล่ะค่ะนี่นี่นี่ต้นกล้าเพิ่นนี่พร้อมที่จะเอาไปปลูกอีกค่ะซุมว่าซุมบ่นั้นเบิดค่ะนี่นกนาเพาะขึ้นเบิดค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็เป็นกำลังแรงใจฝากไปถึงผู้ใดที่มีความรักล่ะ มันสะดุดเนาะค่ะเนาะกับค่ะพยายามประคับประคองกันไปเนาะค่ะเนาะเพื่อให้ครอบครัวเรามันมั่นคงเนาะค่ะนกนาก็ล้มลุกคลุกคลานคือกันนี่แหละค่ะพี่น้องสะดุดก็อดเอาเนาะค่ะพี่น้องถ้ามันพอให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันเนาะค่ะเนาะเพื่อให้ครอบครัวเราอยู่ เพื่อให้ลูกเต้าเรานะคะ มีความสุขนะคะเนาะมันจะผ่านไปด้วยดี เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะคะพี่น้องพ้อกันใหม่กับช่องนกนาพาแซ่บจ้า สวัสดีค่ะ